ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปถ้ำมืดนะครับเนาะ วิวข้างทางมันงามนะครับ ก็เลยถ่ายให้เบิ่งเนาะ ทางขึ้นบ่ชันนะครับ เป็นทางบ่ชัน แต่ข้างนอกนี่สวยครับ สวยงาม เป็นลานหินนะครับ ทั้งเบิด เป็นพระลานหิน
แต่ว่าเลยไปอีกจักหน่อยก็เป็นหินเสลียงแล้วเด้
ครับ ทางขึ้นถ้ำนะครับ ทางลงถ้ำ บ่แม่นขึ้นถ้ำ ของถ้ำปาฏิหาริย์นะครับ ที่พาไปเบิ่งถ้ำปาฏิหาริย์ครับมื้อนี้ ก็เทื่อแรกคือกันที่มา จ้าว่าสิมาหลายปีแล้วนะ แต่บ่ได้มาเทื่อ หนทางก็ค่อยๆ ไปนะครับ เบิ่งธรรมชาติไปนำ ค่อยๆ นะครับ ใส่เกียร์ต่ำนะครับ คนที่มาก็ใส่เกียร์ต่ำนะครับ ระวังเอา แหล่งธรรมชาติ ครับผม หลังจากที่เดินทางขึ้นมานะครับ เราก็มาฮอดแล้วนะครับ มีคนมาคือกันนะครับ ทางขึ้นครับ ถ้ำปาฏิหาริย์นะฮะ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มานะครับ โดนแล้ว จ้าไว้โดนแล้ว บ่ได้มาจักเทื่อนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งครับทางหน้า ก่อนขึ้นไปนะครับ ถ้ำปาฏิหาริย์นะครับ อยู่อุบลคือกันครับ ถัดอยู่เส้นทางเดียวกันกับผาชนะไดนะครับผม เส้นทางเดียวกันนะครับ แล้วก็ถ้ำนี้เป็นประวัติของพระนะครับ พระธุดงค์หรือว่าพระปฏิบัตินะครับ เป็นหลวงปู่คำคะนิงเพิ่นกะเคยลงไปนะครับ ที่ได้เขียนไว้ในประวัติของเพิ่นคือกันนะครับ ถ้ำนี้ <coughs> บรรยากาศกะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าคือเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้วนะครับ ช่วงนี้เดือนธันวาแล้วเนาะนะครับ เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งครับทางพุ้น ปู่ท้าวเทพพนม ก่อนลงไปถ้ำ อ๋อ ขอนมัสการเพิ่นก่อนนะครับ เทพผู้เพิ่นปกปักนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเฮาเนาะ ก่อนลงไปนะครับ เราไม่ลบหลู่นะครับ สิ่งที่มองบ่เห็นแล้วก็พิสูจน์บ่ได้นะครับผม เดี๋ยวเฮาไปสักการะเพิ่นก่อนเนาะ ก่อนเฮาสิลงถ้ำเนาะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะครับเนาะ ครับ หลังจากที่ผมกลับ นมัสการนะครับ เรียบร้อยเนาะก็ขอความคุ้มครองเนาะเวลาเขาลงถ้ำนะครับ ต่อไปเขาก็สิย่างไปลงถ้ำนะครับผม สิ่งต้องห้ามนะครับ ห้ามเขาส่งนะครับ <laughs> อยู่ถ้ำเพิ่นห้ามเขาส่งนะครับ คุณย่าเปิดถ้ำเพื่อให้ญาติโยมได้กราบไหว้บูชาไม่ใช่เขาทรงอ๋อครับผม เพิ่นต้องห้ามนะครับ เขาผีทรงเจ้าเพิ่นห้ามนะครับผม เป็น เพิ่นอนุญาตให้ลงไปกราบสักการะเนาะ เดี๋ยวเขาลงถ้ำก่อนนะครับเดี๋ยวพอขึ้นมาเดี๋ยวเขาค่อยไปเบิ่งเจดีย์นะครับทางนู้นไกลๆพุ่นนะครับ ตอนนี้เขาลงไปถ้ำก่อน พอเริ่ม ออกจากเขตมาเนาะก็เริ่มได้บรรยากาศ ความเย็นของป่านะครับแล้วก็ความเงียบสงบ ของสถานที่เนาะ เราต้อง เคารพสถานที่ครับ โดยความสำรวมเนาะครับเนาะ ค่อยๆไปบ่เสียงดังบ่คุยกันบ่หยอกล้อกันนะครับ ความสวยงามของธรรมชาติแหล่งธรรมชาติ นะครับที่เป็นถ้ำลงไปนะเราก็ ข้างล่างจะเป็นถ้ำนะครับผม โดยสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนจะเป็นปล่องเป็นหู้ซื่อๆนะครับ ที่ หลวงปู่คำคะนิงเพิ่นลงไปตอนแรกนะครับแต่ปัจจุบันนี้เพิ่นเฮ็ด บันไดทางลงนะครับไม่เรียบร้อยแล้ว นะครับ บรรยากาศดีครับเงียบสงบเย็นนะครับ โอเคครับ ครับวัดถ้ำปาฏิหาริย์นะครับ วัดนี้ผมกะฟังประวัติเพิ่นมา หลายอยู่ครับผม ตั้งแต่หลวงปู่คำคะนิงพุ่นละครับ เมื่อนี้ได้มีโอกาสที่จะ มานะครับสาธุขออนุญาตเด้อครับปู่
เพิ่นให้เข้าได้อยู่
ครับเขาได้ครับ ถอดรองเท้า ถอดรองเท้าข้างนอกนะครับ นะครับผม ตอนนี้ก็ อยู่ทางลงนะครับ ของถ้ำปู่ถ้ำย่าเนาะ ครับผมก็มีองค์ปู่องค์ย่านะครับเดี๋ยวเราก็จะ ลงไปนะครับข้างหลังนะครับในถ้ำ ไปครับ ครับผมสาธุขออนุญาตเด้อครับปู่ย่า ขออนุญาตชมถ้ำแน่ ทางลงนะครับตอนนี้ก็บ่แม่นหน้าฝนเนาะถ้าเป็นหน้าฝนอาจจะ บรรยากาศอาจจะเย็นกว่านี้นะครับผม ลงถ้ำนะครับ จะเป็นบันไดนะครับยาวเข้าไปในถ้ำเลยนะครับสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นปล่องหน่อยๆนะครับ ตั้งแต่ปู่ย่าเพิ่นเปิดถ้ำมากอะ ได้เฮ็ดบันไดลงนะครับแต่ก่อนได้โรยเชือกลงนะครับ โอเค เป็นเทื่อแรกคือกันนะครับ ที่ผม มานี่นะครับ เบิ่ง อยู่ในเน็ตใน YouTube ก็หลาย แต่เบิ่งกะว่าจะมาหลายเทื่อแล้วนะครับ แต่ก็บ่มีโอกาสได้มานะครับ ข้างล่างนะครับเป็น หินนะครับ จากปากถ้ำข้างบนนะครับผม สาธุ เดินทางของ หลวงปู่นะครับ ที่เพิ่นได้ เข้ามาชมถ้ำนะครับ นี่คือเส้นทางแห่งเมืองบาดาลนะครับ อยู่นี่เป็น บาดาลพิภพนะครับ หรือพิภพของนาคเนาะ ถ้ำปู่ย่านะครับ เพิ่นก็เปิดให้เขาไปชมไปกราบไหว้สักการะเฉพาะส่วนที่เป็นหน้าเมืองนะครับ ที่ให้เขามาชมได้นะครับ แต่ว่าลึกเข้าไปนั้นเพิ่นห้ามนะครับ มัน อันตรายนะครับ เป็นที่ที่อันตรายนะครับ เพิ่นก็ห้ามบ่ให้เข้าไปนะครับ เพิ่น เปิดให้เขาเฉพาะถ้ำเข้าไป สักการะนะครับ ข้างหน้า นะครับ ก็สิมีพระศิวลีนะครับ อยู่ทางหน้า เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเบิ่งนะครับ นะครับ ถือว่าเป็นถ้ำที่สวยงามนะครับ ถ้ำสวยงามแล้วก็ใหญ่ห้องกว้างนะครับ นะครับ หลังจากพ้นประตูเหล็กมาเนาะครับ ก็จะเป็นห้องโถงยาวนะครับ ก็สิมีพระพุทธรูป ให้เฮาสักการะบูชาหลายนะครับ หลายองค์ เป็นถ้ำที่เงียบสงบนะครับ นะครับ เป็นประตูของ เมืองบาดาลนะครับ หรือว่านาคพิภพ ที่ได้ถูก เขาเอิ้นหยังล่ะ บันทึกไว้ในหนังสือนะครับ ของประวัติของพระนะครับ หลายรูป นะครับ นี่ก็น่าจะเป็น หลักเมืองนะครับ แล้วก็หินหัวจระเข้วะเพิ่นเอิ้น หินหัวจระเข้นะครับ มีรูปทรงเหมือนหัวจระเข้ คือหัวแข้นะครับ นี่ก็จะเป็นหลักเมือง แล้วก็จะมีพระนอนนะครับ อยู่ข้างใน สวยงามนะครับ เข้าไม่ได้ห้ามเข้าอันตราย นะครับ นี่นะครับคือส่วนที่เพิ่นสามารถให้มนุษย์เข้าได้เนาะ หลังจาก ข้างหลังไปนะครับที่มี ที่กั้นนะครับที่เพิ่นเอามากั้นเพิ่นห้ามเข้าเลยนะครับผม เป็นที่ที่ มนุษย์ห้ามเข้านะครับหรือเพิ่นผู้ที่เพิ่นบ่อนุญาตห้ามเข้านะครับ จากนี้ไปก็จะมี ครับหลายรูปแบบนะครับอยู่ข้างใน ซึ่งก็มีบรรยายไว้ที่เพิ่นลงหนังสือไว้ก็มีนะครับผม
เมืองลับแลนะ
นะครับนี่ก็คือถ้ำมืดนะครับหรือว่าถ้ำปาฏิหาริย์นะครับของ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับโขงเจียม ครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ อยู่ในถ้ำ เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไป เบิ่งข้างบนนะครับ จะไปนมัสการเจดีย์นะครับ อันนี้ก็จะมีลูกแก้วแก้วสารพัดนึกนะครับหรือลูกแก้วประจำองค์พญานาคของเพิ่นนะครับ ผู้ใด สายขอพรสายมูนะครับก็ ลองมา ทำบุญครับมาขอพรเบิ่งนะครับผม ถ้ำปาฏิหาริย์นะครับผม เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะครับ นะครับก็เรียบร้อยเนาะเราเข้าไปในถ้ำนะครับตอนนี้ก็ กำลังเดินทางขึ้นไปนะครับข้างนอก อยู่ข้างล่างนี่ก็จะเป็น บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ได้ยินเสียงนะครับไหลอยู่ตลอดเวลานะครับ ครับผม นี่ก็ <coughs> ประมาณนี้นะครับที่อยู่ในถ้ำเดี๋ยวเราก็สิขึ้นไปเบิ่ง ข้างบนนะครับอีกเทื่อหนึ่ง ที่มุมยังบ่ทันได้ไปนะครับผม ถ้ำนี้ก็ถือว่าสวยนะครับสวยแล้วก็เป็น ที่สักการะนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครับผม ขึ้นมาวัดปากถ้ำเรียบร้อยนะครับ ครับผม ออกมาข้างนอก ข้างในมืดนะครับ ออกมานี่แดดเลย ย่างไปย่างมาก็เริ่มหอบคือกัน อันนี้ก็สิเป็นศาลปู่พญานาคเนาะครับเนาะ ศาลปู่พญานาคนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดไว้ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเราย่างไปทางเจดีย์นะครับ นะครับ นี่ก็เป็นลานพระนะครับ จะมีพระหลายรูปหลายองค์นะครับ แล้วก็กำลังไปนี่คือเจดีย์นะครับ ทรงระฆังคว่ำนะครับผม แล้วก็มีพระอีกหลายองค์นะครับ เป็นลานกว้างนะครับ ลักษณะพื้นที่เป็นลานหินกว้างนะครับผม ปู่ชีวก ครับผม มาถึงแล้ว เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนะครับ ว่าข้างในมีหยังแหน่นะครับ โดยทั่วไปก็เป็นวัดสวยงามนะครับ วัดสวยครับผม อ๋อ ข้างในมีองค์พระแก้วมรกตนะครับ พระแก้วมรกตนะครับ แล้วก็เป็นเสานาคเกี้ยวนะครับ เสานาคครับ เสานาคเกี้ยวครับ อันนี้ก็หลวงปู่มั่นนะครับ หลวงปู่มั่น เดี๋ยวเราไปสักการะพระพุทธรูปก่อนนะครับผม ครับผม สำหรับคลิปถ้ำปาฏิหาริย์เนาะครับ ก็ลองนะครับ ลองมาเบิ่งนะครับ ผู้ใดที่อยากทำบุญนะครับ อยากจะหาแหล่งท่องเที่ยวเนาะ เกี่ยวกับธรรมชาติ เกี่ยวกับศาสนานะครับ เพื่อสักการะบูชาเป็นที่พึ่งของใจเนาะครับเนาะ ก็ขอแนะนำอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ถ้ำปาฏิหาริย์นะครับ จังหวัดอุบลนะครับ อยู่อำเภอโขงเจียมนะครับ ลองมาสัมผัสมาสักการะบูชากันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ